ระหว่างมาดูพระเบมเบมมาเจอแกะ แกะหรือแพะก็ไม่รู้ เดินนำริ้วไปเลย
น่ารักไหมคะ
เบมเบมตัวอะไรเนี่ย น่ารัก
หนูน่าอยากมาก นี่อะไร อันนี้อะไร
แพะ แพะ
มองมันเบมอ่ะ
อันนี้ก็คือแพะนะ
โอ้ยอะไรบิน
นกบิน
อ้าวลูกแพะ ลูกแพะอยู่ข้างบน
เป็ดอยู่
ตัวอะไรร้องเนี่ย เป็ด
ไปดู วันนา
เป็ดกับไก่ อ้าวป๊าป๊าหันมาเจอหมู
ดูหมูตัว
โอ้ช่วงนี้หมูเป็นโรคนะ โอ้น่าสงสาร ตัวนี้รอดมาได้
ทำอะไรอยู
หมู่หลับ
หมูยาก
หมูหลับ
หมูอยู่ในไหน
อยู่ในเล้า พอยัง
เดี๋ยวไปดูพระต่อ
ลูกแพ้มันน่ะ แพ้มันกินอะไร
กินอาหาร
ไหนป๊าป๊าขอไปดูใกล้ๆหน่อย อ๋อมากินอาหาร กินไปเลย
มารถมาหลบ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  มาตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นฝุ่นมันเยอะ
กดไลค์
กดแชร์ กดไลค์กดแชร์